ผมจะใช้แค่ทิชชู่นะฮะทิชชู่นะฮะทิชชู่นะฮะ ครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวท่านคอยดูนะฮะ ไปลองเล่นดูที่บ้านก็ได้นะที่บ้านท่านนะ ว่าท่านมีสายหน้าที่มันแข็งแรงแค่ไหน มันจะเสร็จไหมวันนี้ ฮะ เริ่มเริ่มจาก เริ่มจากแกะข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวก็พอก็แดกมือพวกนี้ก็เลือดออก มาเถอะมา เอาตรงนั้นตรงนั้นห้ามเห็นห้ามเห็น อ่าเดี๋ยวกูโดน วันนี้เอาทิชชู่นะวางก่อนนะ ทีนี้กล้องมาดูทางนี้เองต้องยืนนี้ เห็นไหมครับ ยืน ผมจะผ่านไว้อย่างนี้ เอางี้กันนี่นี่นี่ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือเส้นสายฟูโอ คาร์บอน อะไรก็ไม่รู้ไม่บอก เอาทิชชู่จับอย่างนี้ นะครับ นะฮะจับอย่างนี้นะฮะ นี่นะ จับไปเลยดึงเลย ผมจะรูด ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ผมรูดแค่ทีเดียวนะ มาเอาเบอร์เล็กๆของผมก็ ยี่สิบปอนด์ อันนี้เห็นได้แล้ว อันนี้เห็นเห็นได้ ใครออกแบบกล่องเนี่ย นี่ครับมีตัวนี้ให้ด้วย เอาไว้แบบว่า เผื่อใช้แล้ว สายมันจะไม่ออกมาเกะกะ นะฮะ เห็นไหม นี่ของของมันสายจะไม่ออกมาเกะกะ อ่าเราเริ่มจากนี้อันนี้อันนี้ไม่ให้เราเดี๋ยวนี้เก็บไว้ใช้เอง อ่า สายมันก็จะ ใสนะใสจนมอง ใสจนมองไม่เห็น ใสจัด อันเดิมนะที่ช่วยอันเดิมนะ อ่าอันนี้อยู่กับผมแล้วแวบ มา อืมไม่บูลลี่กันนะ ได้ครับตึ้งตึ้ง นี่ครับดูเดิมครับ ฟังเสียงนะ พอละแค่ อ่านี่ไปเก็บเอาม้วนใหม่มาม้วนนี้เราเอาไปใช้ โอเคไหม ผมก็คงไม่ไม่มีอะไรที่จะพูดไปวันนี้ เพราะว่า หลายท่านก็คงคงเคยเอาไปเล่น ที่บ้านนะที่ที่ซื้อของผมไปเพราะผม ก็บอกให้ลูกค้าไปเล่นตลอด นะครับว่าลองถูซิว่า มันไม่ใช่ไม่ขาดนะครับมันขาดครับ ผม แต่มันไปขาดทีที่ประมาณสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณเนี้ย คุณสายมันร้อนมากแล้วแบบ เพี้ยขาดแต่เพี้ยเลยขาดดังไวอันแรก แต่อันแรกที่มาเนี่ยนะ ผมแค่ชักมือเข้าแล้วดันมือออกไป แค่นั้นมันก็ขาดแล้ว แล้วนึกถึงในการใช้งานจริงเนี่ยมันถูก ดึงด้วย ปลาดึงด้วยโดนทั้งฟันด้วย บางทีก็ไปพันตอ อะไรอย่างนี้นะ มันก็อาจจะ ทำให้เราเสียเหยื่อที่เรา ที่เราซื้อมาแพงๆนะอันนี้ไปแล้ว